สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ 360 องศา Go Green ของท่านนะครับกับผมกิติพันธ์ นุตยกุลนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะครับมาดูในเรื่องราวของเรื่องจริงของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับนี่คือการกระทำของมนุษย์ครับที่ไปกระทบกับเขาและแน่นอนว่ามันจะสะท้อนกลับมาที่ชีวิตประจำวันของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคิดสมัยนะครับแล้วก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงณบัดนี้นะครับเพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมนั้นดีขึ้นนะครับเรามาดูไฮไลท์ในวันนี้นะครับว่าสภาพอากาศสุดขั้วและภาวะโลกเดือดมีอะไรกันบ้างนะครับ จากการตัดไม้ทำลายป่าส่งผลให้น้ำท่วมบราซิลรุนแรงมากยิ่งขึ้น เสียชีวิตแล้ว7รายในอินเดียตอนใต้หลังฝนตกหนักกว่าปกติ กลุ่มผู้อนุรักษ์กล่าวว่าป่าชายเลนกว่าครึ่งโลกของเรานี่นะครับกำลังถูกคุกคามจากการกระทำของมนุษย์เราครับ สำหรับการพูดคุยในด้านของ Go Green ในวันนี้ครับพบกับดร.วิชาญอิงศรีสว่างผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับมาดูกันว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมอะไรบ้างครับในเมืองไทยตอนนี้จะส่งเสริมความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมของไทยครับ เริ่มแรกครับเราเริ่มต้นที่ประเทศบราซิลนะครับท่านผู้ชมที่ดูสารคดีหรือว่าเป็นแฟนทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับคงจะรู้ว่าประเทศบราซิลนั้นเป็นที่ตั้งของป่าอเมซอนแล้วก็เป็นปอดนะครับที่สำคัญของโลกในการฟอกอากาศนะครับแต่ว่าบราซิลนั้นเองก็ยังมีป่าที่เป็นป่าพื้นเมืองนะครับจำนวนมากกระจายอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นแผลเป็นครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือประเทศไหนก็คือการทำลายป่านั่นเองนะครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้บราซิลนั้น ประสบกับภาวะน้ำท่วมในปัจจุบันครับเพราะว่าป่าถูกทำลายลงไปนะครับป่าถูกทำลายลงไปจากอะไรบ้างครับเข้าไปตัดไม้เอาไม้ออกมาหรือว่าเข้าไปเป็นการยึดครองถือครองของตนเองนะครับหรือว่าเข้าไปเพื่อที่จะแผ้วถางแล้วก็ทำการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เข้าไป ของบราซิลและทำให้เกิดการน้ำท่วมและทำให้ป่าไม้นั้นลดลงนะครับน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายทางตอนใต้ของบราซิลนั้นทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นครับจากการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นจากการทำฟาร์มถั่วเหลืองนะครับเข้าไปเพาะปลูกแผ้วถางนั่นเองนะครับ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆจึงเรียกร้องให้รัฐบาลของบราซิลนั้นฟื้นฟูพื้นที่ป่านะครับที่จะมีระบบรากในการช่วยกักเก็บน้ำจำนวนมหาศาลนะครับ รัฐริโอกรันดีโดซูครับซึ่งเป็นรัฐเกษตรกรรมที่สำคัญที่สุดของประเทศบราซิลนั้นสูญเสียพืชพื้นเมืองไปถึง 22% หรือ 22.5 ล้านไร่ในช่วงปีพ.ศ. 2528 ถึง 2565 ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางสภาพอากาศที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ ได้รับน้ำท่วมฝนตกหนักที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 150 ราย และสูญหายอีก 100 ราย ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วครั้งที่ 4 แล้วนะครับของภูมิภาคในรอบไม่ถึง 1 ปี ป่าไม้พื้นเมืองที่ถูกทำลายครับช่วยให้มั่นใจได้ว่าน้ำจะซึมเข้าสู่ดินและช่วยยึดไว้นะครับซึ่งช่วยป้องกันการพังทลายของดินและเหตุการณ์ดินถล่มยิ่งน้ำท่วมมีสีน้ำตาลเข้มมากขึ้นเท่าไหร่ก็เป็นตัวที่จะบ่งบอกได้ว่าดินจำนวนมหาศาลนั้นได้ถูกชะล้างออกไปนั่นเองครับ ริโอกรันดีโดซูนั้นจำเป็นต้องฟื้นฟูป่ามากกว่า 6.25 ล้านไร่นะครับเพื่อสร้างความสมดุลด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมตามการศึกษาในปี 2566 ของกลุ่มพัฒนาที่มีชื่อว่า Instituto Escojas ครับ อย่างไรก็ตามก็ยังดูเหมือนว่ารัฐบาลบราซิลนั้นยังคงจะมีแผนที่ยังไม่ค่อยชัดเจนและไม่ค่อยหนักแน่นพอนะครับภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า heavyweight plan นะครับ แม้ว่าจะมีข้อตกลงในการลงนามเมื่อปีที่แล้วกับรัฐต่างๆของประเทศในแถบตอนใต้และทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลในการปลูกป่า 563,000 ไร่ภายในปี 2569 ครับนี่คือประเทศบราซิลนะครับที่ตัดไม้ทำลายป่าก็ส่งผลถึงเรื่องน้ำท่วมนะครับ มาถึงประเทศอินเดียบ้างนะครับแล้วก็พ่วงไปที่ปากีสถานอีกนิดหน่อยนะครับอินเดียกับปากีสถานตอนนี้เป็นภาวะที่ปะปนกันนะครับระหว่างเรื่องของคลื่นความร้อนแล้วก็เรื่องของฝนตกหนักนะครับไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอินเดียนั้นตอนนี้มี ฝนตกหนักนะครับมากกว่าปกติก่อนจะถึงฤดูมรสุมมากกว่าปกติยังไงครับมากกว่า 18% นะครับของฤดูมรสุมปกติที่น้ำฝนนั้นตกลงมาครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหลังจากฝนตกหนักก่อนฤดูมรสุมปกตินะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในเอเชียใต้ยังคงเผชิญกับคลื่นความร้อนในขณะเดียวกันนี้อยู่ก็ตามครับเจ้าหน้าที่กล่าวว่าฝนก่อนมรสุมสูงกว่าปกติถึง 18% ในรัฐเกระในปีนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่และก็ทำให้เที่ยวบินที่สนามบินโคชิโคเดต้องหยุดชะงักไป หน่วยงานการบริหารจัดการภัยพิบัตินะครับหรือว่า KSDMA ครับระบุว่าชายวัย 70 ปีรายหนึ่งเสียชีวิตจากฟ้าผ่าตามด้วยชายวัยฉกรรจ์นะครับอีก2คนที่เสียชีวิตจากการพลัดตกลงไปในเหมืองหินที่เต็มไปด้วยน้ำในเมืองปาลักกัด และอีก4รายครับในเขตอิดุกกีและปัตตานัมทิตาครับจากการพลัดตกน้ำจนกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียได้ประกาศเตือนภัยสีแดงในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เองครับ ตรงกันข้ามกับรัฐเกระนะครับและปากีสถานส่วนใหญ่กำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนนะครับโดยกรุงนิวเดลีครับเมืองหลวงของอินเดียนั้นออกคำสั่งปิดโรงเรียนเมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาอินเดียคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นความร้อนอีก 7-10 วันในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ส่วนในประเทศปากีสถานครับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับทางการแนะนำให้ประชาชนนั้นอยู่ในบ้านแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นเนื่องจากว่าคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้น จะสูงขึ้นนะครับเกิน 48 องศาเซลเซียสนี่เป็นอุณหภูมิจากการวัดนะครับในบางแห่งของประเทศด้วยซ้ำไปอุณหภูมิที่สูงขึ้นในเอเชียใต้อาจทำให้สุขภาพของเด็กๆหลายล้านคนนะครับอยู่ในภาวะความเสี่ยงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรแล้วก็อยู่ในภาวะการขาดน้ำนะครับนี่เป็นรายงานของหน่วยงานเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติของยูนิเซฟนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมทิ้งไว้นะครับ ปิดท้ายนะครับเรื่องของป่าชายเลนกันบ้างครับป่าชายเลนนั้นมี พื้นที่นะครับในโลกใบนี้อยู่ตามริมชายฝั่งเนี่ยประมาณ 15% นะครับแล้วก็ช่วยป้องกันอะไรบ้างครับเรื่องของระบบนิเวศวิทยานะครับเป็นการกรองน้ำเป็นการต้านนะครับคลื่นที่รุนแรงนะครับเข้ามาสู่ชายฝั่งแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็สัตว์อื่นๆด้วยแต่ว่าสิ่งที่พบก็คือว่าปัจจุบันนี้พื้นที่แหล่งของป่าชายเลนนั้นลดลงนะครับแล้วก็ถูกคุกคามอย่างเช่นในประเทศสิงคโปร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูงมากนะครับแต่ว่าการถมดินของประเทศสิงคโปร์นั้นก็ทำให้ป่าชายเลนนั้นหายไปเกือบทั้งประเทศเช่นเดียวกันนะครับมาดูเรื่องป่าชายเลนกันก่อนนะครับป่าชายเลนนั้นครอบคลุมประมาณ 15% ของแนวชายฝั่งของโลกนะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญอย่างที่บอกไปครับทั้งในเรื่องของระบบนิเวศเศรษฐกิจนะครับเป็นแหล่งกรองน้ำแล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์อื่นๆด้วยในทะเลนะครับนอกจากการช่วย อนุบาลสัตว์นะครับยังช่วยกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 11,000 ล้านตันป่าชายเลนนั้นยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่สำคัญนะครับของเขตชุมชนในเขตชายฝั่งอีกด้วยนะครับ การสำรวจล่าสุดโดยกลุ่มอนุรักษ์ระหว่างประเทศครับระบุว่าระบบนิเวศป่าชายเลนครึ่งหนึ่งนะครับของโลกใบนี้ก็คือกลมๆ 50% นั้นมีความเสี่ยงต่อการล่มสลายอันเป็นผลมาจากกิจกรรมของมนุษย์ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นนะครับจากสภาพอากาศสุดขั้วจากภาวะโลกเดือดนั่นเองสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติครับหรือว่า IUCN นั้นระบุว่าหากไม่มีการดำเนินการป้องกันใดๆพื้นที่ป่าชายเลนทั้งหมดของโลกจะจมอยู่ใต้น้ำทะเลอย่างสมบูรณ์ภายใน 50 ปีข้างหน้านะครับโดยระบบนิเวศชายเลนนั้นที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งเลยนะครับก็คือที่ไหนบ้างครับอินเดียเมื่อกี้เพิ่งอ่านข่าวไปนะครับศรีลังกาแล้วก็มาลดีฟที่ท่านผู้ชมนั้นมักจะชอบไปฮันนีมูนวางแผนกันนะครับส่วนประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงครับอย่างสิงคโปร์นั้นแม้จะมีความมั่นคงนะครับทางเศรษฐกิจแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียป่าชายเลนนะครับไปเกือบทั้งหมดอันเป็นผลมาจากการถมดินอย่างกว้างขวางครับ ปัจจุบันสิงคโปร์วางแผนที่จะมีโครงการฟื้นฟูที่จะช่วยปกป้องแนวชายฝั่งนะครับที่อยู่ต่ำจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น IUCN นะครับซึ่งอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีผู้เชี่ยวชาญกว่า 250 คนนะครับเพื่อที่ทำการสำรวจและนอกจากการจะพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับที่ส่งผลต่อการกระจายตัวเชิงพื้นที่ของป่าชายเลนแล้ว การเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของป่าชายเลนที่ได้รับความเสียหายนั้นยังได้รับแรงกดดันจากการผันน้ำจืดเพื่อการชลประทานอย่างกว้างขวางอีกด้วยนะครับ ปิดท้ายนะครับกับโครงการดีๆครับมาฝากครับกับโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวนะครับตอนรักป่ารักชุมชนเราจัดเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับอัดแน่นด้วยภารกิจรักโลกมากมายครับอาทิเช่นไปปลูกป่าชายเลนกันนะครับตะลุยเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รวมถึงการเรียนรู้วิถีชาวเลของพี่น้องชาวปากกระแสของจังหวัดระยองด้วยนะครับจัดเต็มตลอด 3 วัน 2 คืนครับกับพลังของเหล่าจิตอาสาผู้บริหารและดารารักโลกที่พี่แซคธนิตวัฒน์นะครับรอต้อนรับ พลังจิตอาสาทั่วประเทศอยู่นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ Facebook สถานีรักโลกสมัครด่วนนะครับจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับการพูดคุย Go Green ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่านวัตกรรมอะไรนะครับที่จะมาช่วยส่งเสริมความยั่งยืนนะครับในท่ามกลางสภาพอากาศที่สุดขั้วรวดเร็วแบบนี้นะครับเราจะมาพบกับดร.วิชาญอิงศรีสว่างนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับตอนนี้อาจารย์วิชาญอยู่กับเรานะครับอาจารย์สวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมอันหนึ่งที่ผมลืมหยิบมาเนี่ยเมื่อกี้ลืมมามันเป็นวัสดุที่เพิ่งจะได้รับการวิจัยใหม่เรียกว่า Black Pallet ใช่ไหมครับ
Pellet ครับ black pellet
มันเป็นชิ้นเล็กๆเองแต่มันให้พลังงานสูงมากเห็นบอกแบบนั้นและเหมาะกับภาคอุตสาหกรรมด้วย
ครับ เราจะเรียกว่าชีวมวลขั้วก็ได้
ชีวมวล
ชีวมวลขั้วดำ
ครับ
พลังงานชีวมวล
และมันจะมีผลต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
นะครับเราจะรีบพักนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Black Pallet ชิ้นเล็กๆสีดำๆนี่เดี๋ยวเอามาให้ดูครับว่ามันคืออะไรครับ